สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Apostrophe S วันนี้เราอยู่ในเกม Pokemon TCG ออนไลน์ เอ้ย TCG Live นะครับผม วันนี้เราจะมาลองเปิด ไม่ใช่ลอง ตอนนี้เราเวล 40 แล้วนะ แล้วก็ สิ่งที่เราจะได้คืออันนี้ นี่ เป็น 9 การ์ด per pack นะครับ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นกล่องของตอนเวล 40 นะ มันจะมีทั้งหมด 9 ใบนะครับ ใบแรกก็คือ Common Foil ใบที่ 2 คือ Common Foil Common แต่เป็น Foil นะ ใบที่ 3 คือ Uncommon Foil ใบที่ 4 คือ Uncommon Foil ใบที่ 5 นี่มีโอกาสจะเป็นพวก Rare Rare Foil Double Rare Illustration Rare นะ ใบที่ 6 เนี่ยมีโอกาสก็จะเป็น Rare อารมณ์เดียวกันกับ 5 เลย ใบที่ 7 นี่ยังไงก็ต้องเป็น Ultra Rare แน่นอนนะครับ ใบที่ 8 เนี่ยก็เป็น Ultra Rare ใบที่ 9 จะเป็น Super Illustration เหรอ Illustration Rare หรือว่า Hyper Rare นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเปิดได้อะไรบ้างไปกันเลย รอแป๊บนึง มันกำลัง receive ข้อมูลอยู่ เราจะเปิดแพ็ค เราจะได้แพ็คโปเกมอนโกด้วย เปิดได้นี้1ใบได้10ใบนี้ได้10โอ้ Rare Candy ได้20อันนี้ยังไม่ได้ ตากิลาส อ่านว่าตากิลาสเหรอ ไทเรนิต้า สวยนะเนี่ย สวยมาก โอ้ นี่ไง คือสิ่งที่เราจะเปิด ไปดูกันเลย ใบแรกเป็น Common Foil Foil มันจะ อันนี้มันจะเป็นสีนี้หรอ Foil 2 ก็ Common Foil Uncommon Foil Uncommon Foil เนี่ย Foil มันจะมีเนี่ย วิบวับ เขาเรียกอะไร ลาย ลวดลายเนี่ย ต่อไปเป็น อันนี้อะไรอ่ะ ลืม อู้ ใบนี้ใบที่4 ครบแล้วนะ Spidops Spidops ไอรอน ใบแรก โอ้ ใบนี้เหรอ Ultra Rare โอ้โห ได้มาแล้วครั้งหนึ่ง อ่ะ สรุปไม่ได้ เนี่ย อยากได้เพนนี ใบนี้อยากได้เพนนี แต่ว่าไม่ได้ สวยมาก แพ็คนี้คือคุ้มสุด Search your deck for up to two evolution Pokemon. Reveal them and put them into your hand. Then shuffle your deck. Your deck. ก็โอเค หาโปเกมอน Evolution 2 ตัว จากนั้นนำขึ้นมือส่วนที่เหลือเอาเข้า deck และ sub deck เออร์เวน เราได้เออร์เวนแล้ว โอ้ย เราลืมกดรับตรงนี้ <gasps> เมื่อกี้เราลืมกดรับเหรอ เมื่อกี้เราได้อันนี้กับอันนี้เนาะ เออร์เวน เนี่ยเราใช้อยู่นะ เออร์เวนอะ เออร์เวนนี่คือที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ นี่ไงเราได้2ใบ เออร์เวน เราต้องเอาใบนี้ออก1อันนี้เข้าอีก1โอ้ จะครบแล้วนี่ เอาอันนี้ดีไหม <laughs> มันใช้ราคา craft เท่ากันนะ ใบสวยกับใบปกติ ไม่ใช่ เนี่ย ใบนี้คือใบสวยแบบแพงมากๆเลยนะ ถ้าในการ์ดจริงนะ มันใช้ craft อยู่ที่ประมาณ 1,250 ส่วนใบนี้ก็ใช้ craft 1,250 เหมือนกันนะ ก็เลือกเอาว่าใครชอบแนวไหนก็ craft ได้เลย เดี๋ยวเรามาเปิดต่อ 3 ใบ 3 การ์ด โอ้ ได้เกียราดอส เกียราดอส EX ใบที่ 2 โอ้ my god โอ้ my god ดีใจ มีไรดอน ครบ 3 ใบพอดี เราใช้แก่อาร์ตนี้เลย สวยสุดเวิร์ดแบบ ตัวแม่ตัวมัม ตัวให้นมบุตร ที่สุดแล้ว ในย่านทองคำขาว มิไรดอน EX A A อันนี้มันจะมีดาวดอกจัน เอ้ย เป็นดาวทอง 2 ดาวนี้ A A Ultimate Art <laughs> ไม่รู้ อ่านว่าอะไรไม่รู้ โอเค ซองสุดท้าย เอา เป็นตัวปกติไปนะ โอเค โอเคมากๆเลย โอ้ คุ้มสุด ดีสุด ปังสุด แก้ไขอีกแล้ว มา มิไลดอน ใช่ไหม ไม่ได้ใช้แล้วนะ art เนี่ย ใช้ art นี้เลย ครบเลยอ่ะทุกคนเนี่ย คือดีมากเลย ส่วนตัวนี้เราก็ลังเลอยู่ว่าจะ craft ดีไหมนะ แต่ว่า art นี้ก็สวยนะ เนี่ย art เนี้ยสวยชอบ ชอบสีเขียวกับสีฟ้า เขียวแบบเนี้ยไม่ใช่เขียวทึบ ชอบเขียวแบบเนี้ย อันนี้สวย ไลชูอันนี้ก็สวยเนี่ย แต่ดาเปียนไม่สวยเท่าไหร่ ฟอยรู้สึกถ้าเป็นฟอยมันจะเป็นขอบเนี้ย ขอบวิบวับเนี่ย เนี่ยฟอยอีสวย อันนี้ UR นะ 3 ดาวเนี่ย 3 ดาว สีทองสวยมาก แม่เจ้า โอ้แม่เจ้าโว้ย สวย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย มิไรดอนคือสวยเวอร์ กี่นาทีแล้วเนี่ย 7 นาทีแล้ว โอ้ย ประมาณนี้แหละ นะ ทุกคน เออร์เวน ก็ขาดใบนี้ใบเดียวเนี่ย เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆ ถ้าได้อีกก็ค่อยว่ากัน แต่ถ้าไม่ได้ก็ปล่อยไป ไป ใครอยากให้เล่นเด็กอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม ก็พร้อมที่จะรับฟังและก็อยากลองปรับดูนะ แต่ว่าอาจจะใช้แบบทุนงบน้อยไปหน่อยในการสร้าง เพราะว่า <laughs> บาง deck ก็คืออย่างเช่น deck เนี้ยอยากเล่น แต่ว่ามันต้องรอเปิดก่อน ถ้าเกิดได้ deck ครบก็จะได้ไม่ต้อง craft ไง ก็ต้องรอก่อน โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้มาเปิดให้ดูนะว่าเวล 40 มันได้ของอะไรบ้าง บ๊ายบาย